มาค่ะ มอมแมมเลยวันนี้ ปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้หาเก็บผักค่ะ มาดูนะแป๊บ มาดูต้นไม้ในเนี้ยค่ะ สูงละ ฝนตกบ่อย เรามาเก็บผักกันนะคะ อันนี้ก็คือจะปล่อยให้สูง ไม่อยากให้สูงมากก็เด็ดให้เตี้ยๆนะคะ ไม่อยากสูงก็เด็ดอย่างนี้ ถ้าอยากให้สูงก็ปล่อยชันไปเรื่อยๆ โน่นนะ เนื่องจากว่าเขาสูงมากก็จะหักลงมาค่ะ ถ้าไม่อยากสูงมากก็หักระดับนี้ เป็นผักชยานะคะ ที่ชอบเก็บลวกกินประจำ ฤดูฝนมันสูงมากก็จะปรับให้มันระดับเอวก็พอ ถ้าสูงมากก็เก็บลำบากค่ะ อันนี้ก็สูง ก็สูงจนไปชนมงเฉียวแล้วค่ะ เราก็จะเอาระดับนี้พอนะคะ วันนี้มาเก็บผักชยานะคะ